โอเค เดี๋ยวมาต่อกันจากหน้า2ที่ผ่านมาเลยแล้วกัน อันนี้คือหน้าสุดท้ายนะ หน้าสุดท้ายจริงๆนะ <laughs> มาเรามาเริ่มในด่านนี้ ว่าด่านนี้น่ายากชัวร์ น่าจะไม่ไว้ใจ ชุดนี้รู้สึกจะไม่ปลอดภัย เอาชุดนี้ไปแล้วกัน
ねえ、かわいいなんて言うと思った。
แต่จริงๆอะตานี้ไม่ต้องใส่แล้ว นี่ไม่ต้องใส่ตานี้ เลือดไม่ได้เยอะๆแล้วก็ใส่เพื่อนชุดไหนไปดีนะ เอาชุดนี้ไปแล้วกัน
殺人ゲームの始まりだ。
เห็นไหม มันจะแรงขึ้น
僕が死ぬわけないだろ、バカ。
มีโล่ทองด้วย
金色のゴミか。どうやって壊してやろうか。
โลกิให้นั้นที่ช่วยคุณได้ เขามีบัฟเต็มเลย โอ้โห มอนบัฟเพียบเลย โอ้ มอนบัฟเต็มเลย ดีแล้วเซตนี้มา โอ้มีกองล้อเลย มีตัวถึกปะล่ะ มีจริงๆด้วย ไอ้ตัวนี้สะท้อน ดูมันสะท้อนใส่ดิ อ๋อ เราไม่มีดูดเลือด ดูมันสะท้อนใส่ เอาตายแล้ว ดูมันสะท้อนใส่สุดๆอะ ด่านโบนัส3อันนี้โบนัส4ด่านโบนัสไม่น่ายาก เราดูดเลือดไปดีกว่า เผื่อเจอเฮหะอะไร จะได้แบบ มีดูดเลือดช่วย ถ้าผ่านแบบ R10 มาแล้วไอมอนพวกกันดงกันดั้มมันจะดูง่ายถ้าเข้าใจสู้นะแต่ตัวสีขาวโยนรัวๆได้ถ้าเกิดมีดูดเลือด ถ้าไม่มีดูดเลือดต้องค่อยๆโยนรัวๆมันสะท้อนใส่ ดูตัวระเบิดผีชีพวกนี้ดิมีโล่เขียวด้วย
金色のゴミか？
มีโล่เขียวให้ของ true damage ก็ไม่ช่วยอะไร
金色のゴミか？
เกิดมาดิเกิดมาก็ตายอยู่ดี โอ้มอนบล็อก แล้วไง โอ้มีโล่ขาวด้วยโอ้ทั้งโล่ขาวอ้าวตายแล้วโอ้
あー、また勝っちゃった。つまんないな。
มันต้องได้ S C อย่าได้ A ไม่เอา ผมไม่มีอะไรแล้วมั้งเอา ชุดนี้แหละดีแล้ว โอ้นี่ต้องเล่นเซตระเบิดยาวขนาดนี้เลยเนี่ย
殺人ゲームの始まりだ。
คิดว่าโบนัสนี่ไม่น่ายาก
言い残すことはあっても聞かないセリフ。僕が死ぬわけないだろ、バカ。
ดาบโบนัสไม่น่ายากไม่ยากเลย
やっと本番か。
ไม่ยากเลยดีกว่า
壊してやろうか。やっと本番か。
ด่านฟาร์มเดี๋ยวว่าด่านโบนัสไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอ้ยได้3ตัวแน่โอ้ของดี เราโซต้าออก อย่าพอแล้วเนี่ยเซตเนี่ยสำหรับด่านเนี้ย เซตนี้ก็น่าจะเพียงพอหรือเฟือ
どうやって壊してやろうか。どうやって壊してやろうか。どうやって壊してやろうか。ああ、金色のゴミか。僕が死ぬわけないだろ。
อืม
どうやって壊してやろうか。やっと本番か。待ちくたびれたぜ。
เช่นนี้ก็น่าเพียงพอเหลือเฟือโอ้ easy โยนไปเลย โหทำไมมอนด่านนี้เยอะโอ้โหแทบจะ300ตัวเลยเนี่ย จริงๆเลย เราระเบิดไปฟาร์มดีกว่า แต่เราต้องใส่เซเร่ไปแล้วกัน เราเอาระเบิดไปฟาร์ม99ดีกว่า ไปกดตั๋วด้วยเราอะ เราโหพอไม่ต้อง
試算完了。方程式展開。
พอระเบิดนี้มันอมตะอยู่แล้ว เบอร์เซิร์กไม่ต้องเนี่ย
もう怖くないです。心配しないで。ゼーレは大丈
แล้วเราก็เอาตัวมาฟาร์มด้วย
夫。演算完了。
ง่ายด่านโบนัสง่ายสุดละ ไม่ต้องใช้เอสก็ได้เนี่ย
演算完了。捕食方程式。心配しないで。ゼーレは大丈夫です。
ก็ถือว่าแรงอยู่นะ
演算完了。マスター、今日のゼーレいかがですか？
ก็ถือว่าแรงอะ อย่างว่าแรงก็ใส่บาลอ ตามจริงมันต้องมีตานี่ด้วยตา 8,000 โหได้2ตัวเลยนะกดตั๋วโอ้โห ได้จระเข้มา2ตัว โอ้โหได้10ตัวแล้วกว่าจะครบ200ต้องเปิดในเฮ้ยต้องเปิดหาตู้นี้แน่ๆเลยผมว่า โอ้ตู้ละ15ตัวแต่ละตู้มันมีตัวเท่าไหร่อ่ะ15 35 35ตัว35บวก25 60ละ60ตัว90ตัว แต่ว่ามันให้90ตัวแล้วต้องฟาร์มเอง110ตัวอ๋อ ก็ถือว่าใช้ได้ นะเปิดเลยแล้วกัน โอ้โหสุดจะเกลือไม่ได้รอบเนี้ยขนาดไข่ฟรีนะเนี่ย สีทองโอ้โหทองสี่เลยครับนี่ โอ้โหเปิดทีเดียวแทบหมดตู้ โอ้โหแทบหมดโอ้โหหมดตู้เลยถึงก็ต้องรีตู้ โอ้ถึงก็ต้องรีตู้ต่อไปได้เลยโอ้โห easy โอ้โหพอรีตู้ไม่มีทองเลยครับเนี่ย เนี่ยเฮ้ยได้ทองด้วยได้แต้ม60ได้มาอันหนึ่งค่าอีก4ไปเก็บแต้มต่อกดตัว แล้วก็รูด
試算完了。方程式展開。
คือไม่จำเป็นต้องเปิดให้ครบตู้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเปิดให้มันครบตามจำนวนก็ได้นะแค่แบบได้ของหน้าตู้ครบเราก็สามารถรีตู้ต่อไปได้
経路は大丈夫です。全演算完了。補色方程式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 。心配しないで。経路は大丈夫です。全演算完了。補色方程式。
รอบนี้คอมโบสวย
マスターの
2 2 2โอ้ได้ไปตั้ง3ตัว อ้าวหลุดเลย เกมบอกไม่ไหวแล้ว <laughs> เกมบอกก็เสียใจนี่เกินไปแล้วหลุดดีกว่า อากาศดีวันนี้ฝนตก ฝนตกอากาศดีมาก น่านอนซะเหลือเกิน เดี๋ยวฟาร์มคลิปนี้เสร็จก็น่าจะนอนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเซ่เรายังไม่จบกันเลยนะกับอีเวนต์พวกนี้ เราฟาร์มต่อ
待ってください。マスターと一緒なら怖くないです。
บ้านเราทำงานไม่เต็มที่เลยดูเลยมีขี้แดงด้วย
目標達成。試算完了。補色方程式。補色方程式。補色方程式。
รู้สึกว่าฝนจะตกครับช่วงนี้ ตกแล้วล่ะไม่รู้สึกอะ
補色方程式。目標達成。
資産完了。目標達成。資産完了。
โอ้248 combo
いかがですか？
ได้ตาละ100เหรอ ไม่ได้ดูว่ามันได้แต้มเท่าไหร่
頑張ります。
ได้ตาละ100ก็ easy อย่างเงี้ยโหฟาร์มกี่ตาย
モードチェンジ完了。心配しないで。セーレは大丈夫です。目標達成。資産完了。目標達成。
แต่จะงุนหงิดต้องบอส error เนี่ย
全資産演算完了。捕食。全資産演算完了。捕食。心配しないで。セーレは大丈夫です。捕食分です。捕食分です。全資産演算完了。捕食。みんな全部消えましたね。
โอเค star หมดละอ๋อได้ตาละ50ถ้ากดตั๋วได้100เท่ากับ star ที่เราฟาร์มนั่นแหละไอ้แต้มเนี่ย ยิ่งใช้ star เยอะเราก็ได้เยอะ ได้กี่ตัวเฮ้ยได้หนึ่งตู้อ๋อของดีโหได้31ตัวเฮ้ยไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวฟาร์มต่อ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเจอกันอีเวนต์ใหม่เดี๋ยวอีเวนต์นี้ฟาร์มน่าจะฟาร์ม เป็น quest รายวันก็พอแล้ว star รายวันโดยที่ไม่ต้องรีเพชร น่าจะถึงอยู่ขนทองอยู่ตู้สุดท้าย ถ้าใครรีบก็อัดเพชรไปแต่คิดว่าไม่คงรีบอะไปอัดเพชรเว้นเก่าดีกว่าเพราะว่าขวดสเปรย์มันดีนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับโอกาสหน้าเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดี